สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบอส จะมาชวนเพื่อนๆอ่าน sight word กันนะคะ กฎเหล็กของมาม่านะคะ นั่งตัวตรงเอามือชี้ ออกเสียงให้ชัดๆนะคะ ถ้าน้องบอสออกเสียงไม่ชัดน้องบอสจะโดนตี ถ้าน้องบอสไม่เอามือชี้น้องบอสก็จะโดนตีนะคะ แล้วถ้าน้องบอสไม่เอามือชี้ ก็ถูกโดนตี
โดนตีบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ But came can come did do down it five four four funny get go good have he her help here e un
No I.
I in into is it up เอ้ย jump like little look make me must my New.